จากประเด็นที่ผมไปอัปเกรด ซี พี ยู ของเครื่อง Mac Pro ปี สองพันสิบสอง หรือที่หลายคนเรียกว่า Classic Mac Pro จากคลิปนี้นะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือว่าประสิทธิภาพโดยรวมของ ซี พี ยู เร็วกว่า ซี พี ยู เอ็ม วัน อันนี้เหนือความคาดหมายเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาชมกันเนี่ยได้ให้ความเห็นไว้หลากหลายทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับการกินกระแสไฟฟ้าและค่าไฟในการใช้งาน ซึ่งตัวผมเองคิดว่าน่าจะเกิดการกินไฟพอๆกับเครื่องเดสก์ท็อปทั่วไป เพราะด้วยขนาดของ power supply ขนาด เก้าร้อยแปดสิบ วัตต์ ตามสเปคที่ Apple ระบุไว้บนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสมาชิกหลายคนเนี่ยได้ให้ความเห็นไว้ว่ามันจะกินไฟค่อนข้างมากนะครับ พอๆกับเครื่องปรับอากาศเครื่องหนึ่งเลยทีเดียว และวันนี้เรามาพิสูจน์อัตราการกินไฟฟ้าของอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ โดยเริ่มต้นผมจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับในการวัดกระแสไฟฟ้า ซึ่งมันคือเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วย และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการทำคลิปรีวิวฉบับเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นผมจะทำการวัดอัตรากินไฟเฉพาะเครื่อง Mac อย่างเดียวก่อนนะครับ ไม่รวมจอภาพ และที่เห็นปลั๊กไฟนี้ผมประกอบขึ้นมาเพื่อใช้ในการทดสอบนะครับ ตอนนี้ผมเอาสาย power ของ Mac Pro มาเสียบเพื่อวัดกระแสไฟฟ้า ต่อไปก็เปิดไฟเข้ามิเตอร์ครับ ในขณะที่ยังไม่เปิดเครื่อง Mac กินไฟอยู่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ด วัตต์ ซึ่งเป็นอัตราการกินไฟที่น้อยมากๆนะครับ หลังจากที่กดเปิดเครื่อง Mac ขึ้นมา ช่วงเริ่มต้นจะกินไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อย วัตต์ โดยประมาณแกว่งขึ้นลงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วัตต์ หลังจากที่ผมต่อ password login เข้าเครื่อง อัตราการกินไฟเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย วัตต์ ซึ่งในขั้นตอนนี้เครื่อง Mac กำลังโหลดโปรแกรมหลายๆโปรแกรมอยู่นะครับ หลังบูตเสร็จแล้วพร้อมใช้ ก็กินไฟอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ การกินกระแสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า แอมป์ครับ หลังจากนั้นผมเปิดเครื่องใช้งานตามปกติที่เคยใช้อยู่ทุกวันนะครับ ซึ่งเท่าที่เห็นก็กินไฟอยู่ขึ้นลงประมาณ สองร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ น่าจะเป็นบางจังหวะที่มีการทำงานมากและน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกับการใช้งานตามปกติ ตอนนี้หน่วยวัดบนหน้าจอขึ้นว่าเราใช้เวลาทดสอบไป หนึ่งชั่วโมง สิบสอง นาทีแล้วนะครับ กินไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก วัตต์ วัดเป็นหน่วยได้ ศูนย์จุดสอง กิโลวัตต์ ซึ่งหมายถึงว่าการกินไฟฟ้าใน หนึ่ง ชั่วโมงยังไม่ถึง หนึ่ง หน่วยนะครับ ซึ่งถ้าคิดค่าไฟหน่วยละ ห้า บาท นำมาคูณกับ ศูนย์จุดสอง ก็ได้เท่ากับ หนึ่ง บาทเท่านั้นเอง ตกลงการใช้เครื่องแบบปกติ หนึ่ง ชั่วโมง เสียค่าไฟไป หนึ่ง บาท อันนี้ได้จากการทดสอบใช้งานนะครับ ผมจะลองใช้งานตามปกติประจำวันไปเรื่อยๆนะครับ มีพักทานข้าวเบรกเข้าห้องน้ำตามปกติ ลองดูว่าจะจ่ายค่าไฟไปทั้งหมดกี่บาท และกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผ่านไปแล้ว หก ชั่วโมง การกินไฟตอนนี้นับไปเป็น หนึ่ง หน่วยการไฟฟ้านะครับ ก็เท่ากับ ห้า บาทเท่านั้นเอง ทีนี้เราลองมาดูว่าถ้าหากเปิดใช้งานแบบนี้หลายวันหน่อย โดยนับเฉพาะหน่วยชั่วโมงการเปิดใช้ ส่วนตอนที่ไม่ได้ใช้เครื่องผมปิดเครื่องแล้วก็ปิดมิเตอร์ด้วยนะครับ โดยมิเตอร์ตัวนี้ถ้าจ่ายไฟเข้าไปใหม่ ก็จะนับต่อจากคราวที่แล้ว หลังจากที่ผมใช้งานตามปกติผ่านมาหลายวัน ก็ปรากฏว่าบนหน้าจอแสดงให้เห็นว่าเราใช้งานเครื่องมาทั้งหมด สามสิบสี่ ชั่วโมง ผลที่ได้ก็คือวัดค่ากระแสไฟฟ้าได้ สาม หน่วย นั่นก็คือ สิบห้า บาท และระยะเวลา สามสิบสี่ ชั่วโมง ก็คือนับเฉพาะช่วงที่เปิดใช้งานเครื่องคอมนะครับ และในการทดลองต่อไปนะครับ ผมจะลองต่อจอภาพเข้าไป เพื่อวัดอัตราการกินไฟเข้าไปด้วย จอภาพที่ผมนำมาใช้กับเครื่อง Mac Pro ในครั้งนี้ ก็จะเป็น สอง จอภาพนะครับ ซึ่งจะเป็นจอ Apple ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว มีชื่อว่า Cinema Display ซึ่งในคลิปต่อไปผมจะมีคลิปเกี่ยวกับการประกอบจอภาพ ทั้งหมด สอง จอเข้าไปที่เครื่อง Mac เครื่องนี้นะครับ ก็ติดตามดูกันได้ครับ โดยรวมแล้วตอนนี้ผมจะวัดไฟทั้งหมด สาม อุปกรณ์นะครับ ก็คือมีเครื่อง Mac Pro หนึ่ง เครื่อง แล้วก็จอภาพ สอง จอ ผมจะทำการรีเซ็ตมิเตอร์เพื่อที่จะวัดกันใหม่ ตอนนี้เรากำลังบูตเครื่องขึ้นมาครับ โดยที่มีจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สอง จอ กับเครื่อง Mac หนึ่ง เครื่อง วัดไฟในช่วงที่บูตจะกินไฟอยู่ประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ แต่พอบูตเสร็จพร้อมใช้งานก็กินไฟอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย วัตต์ หนึ่งจุดแปด แอมป์ ผมใช้งานผ่านไป เจ็ด ชั่วโมง มีพักบ้างตามปกตินะครับ ค่าไฟอยู่ที่ หนึ่ง หน่วยกว่าๆ นั่นก็คือ ห้า บาทเท่านั้นเอง ก็จะเห็นว่าการกินไฟนั้นใกล้เคียงกับการทดสอบแรกนะครับ ซึ่งการทดสอบแรกกับการทดสอบครั้งนี้ อาจจะมีส่วนต่างตรงที่การใช้งานหนักหรือไม่หนัก แล้วก็มีการเบรกพักเครื่อง ซึ่งระยะเวลาอาจจะแตกต่างกัน ซึ่งลักษณะของการใช้งานก็เป็นการใช้งานตามปกติที่ผมใช้โดยทั่วไปทุกวันนะครับ เป็นอันว่าการกินไฟไม่ได้มากมายอะไรนะครับ เท่าที่สรุปได้ก็คือ การจ่ายค่าไฟสำหรับการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่อง Mac Pro เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ผ่านการอัปเกรด ซี พี ยู เป็นตัวแรงที่สุด ก็ไม่ได้มีการเสียค่าไฟที่น่าตกใจนะครับ เป็นการเสียค่าไฟซึ่งดูแล้วอัตราก็พอยอมรับได้นะครับ ตามปกติ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเราเสียแค่ ห้า บาท ส่วนการทดลองที่ทำมาจนถึงตรงนี้ คุณผู้ชมหรือเพื่อนๆ มีคำแนะนำอย่างไรกันบ้างครับ หรือมีความคิดเห็นที่ต่างไปจากนี้ ลองช่วยแนะนำโดยการเขียนคอมเมนต์ลงมาด้านล่าง ผมเองก็อยากได้มุมมองหลายๆมุมมองเช่นกัน วันนี้คงสรุปไว้ตรงนี้ กดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของเราได้อย่าลืมกันนะครับ วันนี้บายครับ สวัสดีครับ